และข้อ 3 สยามคอมเพรสเซอร์นะครับหรือ SCI เนี่ยเขาบอกว่า วิธีการเชื่อมระมัดระวังไม่ให้เกิดฟลักซ์เกิดสกปรกสิ่งแปลกปลอมหรือความชื้นเข้าในระบบคอมเพรสเซอร์ขณะเชื่อมท่อไปยังคอมเพรสเซอร์ ส่วนข้อนี้นะครับบอกได้เลยว่าช่างกว่า 80% เชื่อมโดยไม่ใช้ไนโตรครับ ดังนั้นเนี่ยมันป้องกันไม่ได้หรอกครับแล้วสิ่งสกปรกสิ่งแบบปลอมเนี่ยมันจะเกิดในระหว่างเชื่อมครับพวกฟลักซ์พวกสิ่งสกปรกที่มันเกิดจากเขม่าท่อเนี่ยมันจะเกิดออกมาในขณะที่เราเชื่อม ดังนั้น ในคลิปนี้ผมแนะนำให้ท่านนะครับเอาไนโตรเนี่ย purge เข้าไปในระบบ ในแรงดันเบาๆขอให้ระบบเนี่ยมันมีไนโตรถ้ามีไนโตรเนี่ยมันจะไม่เกิดค่าฟลักซ์พวกนี้ครับพอไม่เกิดค่าฟลักซ์พวกนี้ทำให้คอม ระบบท่อของท่านเนี่ยมันสะอาดพอมันสะอาด อายุการใช้งานท่านก็ยาวนานขึ้นถ้าเกิดฟลักซ์เกิดสิ่งสกปรกภายในระบบท่อหรือความชื้นภายในระบบท่อเนี่ยอายุการใช้งานมันสั้นลงเพราะอะไรครับสิ่งสกปรกเนี้ยมันก็เข้าไปบดขยี้กับพวกลูกสูบก้านสูบหรือแบริ่งลูกปืนต่างๆภายในระบบคอมใช้ไปได้ไม่นานเนี่ยน้ำมันท่านก็เริ่มสกปรกตามไปด้วยนะครับตัวนี้ผมก็เน้นย้ำให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าให้ใช้ไนโตรไล่เข้าไปในระบบก่อนแล้วทำการเชื่อม แต่ถ้าบอกว่าไม่มีไนโตรไม่เป็นไรครับท่านก็เชื่อมนะครับแล้วก็แว็กให้ดีนะครับเติมสารทำความเย็นให้ถูกหลักถามว่าไม่มีไนโตรจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คอมเพรสเซอร์พังไหม จุดเชื่อมก็ไม่ได้มากนะครับแต่ถ้ามีไนโตรก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีไนโตรก็ใช้ได้ยังไงแนะนำให้ละกันว่าล้างระบบให้ดีนะครับเชื่อมไม่มีไนโตรก็ยังหยวนแต่ขอให้เติมสารทำความเย็นถูกลักษณะนะครับไม่เติมเป็นของเหลวในขณะที่คอมเพรสเซอร์เดินเติมของเหลวในขณะที่คอมเพรสเซอร์เดินทำให้คอมเพรสเซอร์คุณอาจจะเสียหายได้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับเป็น trick เคล็ดลับแนะนำกันนะครับสำหรับช่างแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับติดตามช่อง Armชวนคุยใน YouTube นะครับแล้วก็เพจ Mono2 Facebook นะครับหรืออยากให้เราส่งคลิปถึงมือถือท่านนะครับ add ไลน์มาที่ @mono2 แล้วก็ตอนนี้เรามีช่องทางใหม่คือ TikTok นะครับ mono2 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจให้อาร์มรัวๆขอบคุณมากครับ